สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ ตอนนี้น้องเตงก็อยู่ที่วัดอนงคาราม ใช่ไหมคะวรวิหารนะคะ
ใช่ครับ
เอออ่าชื่อวัดก็จะยาวแล้วทีนี้น้องเตงก็แบบพูดไม่ค่อยเก่งด้วยนะคะ ยาวตรงไหนใช่ไหมคะจะพูดว่ายาวตรงไหน
รู้ได้ไง
<laughs> ตอนนี้นะคะน้องเตงก็แถวนี้นะคะ หรือว่าแถววัดนี้นะคะ แถวอยู่ที่นี่นะคะ เอ้ยพูดแถวแถวนี้เขตอ่ะเขตนี้นะคะ
เขตนี้เขตนี้
ที่นี่เป็นที่เดียวที่มีเมนนะคะ ทุกคนอ่ะแล้วก็ที่ประเทศลาวไม่มีเมนนะคะ ที่ลาวเวลาที่จะเผาศพทีไรนะคะเขาจะไปเผาที่ปาซ่านะคะ ทุกคนรู้จักไหมคะปาซ่า
ป่าช้า
ปาช้าอ่านั่นแหละ
อืม
ไปเผาที่ปราสาทเด้อทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเด็กสิมา อันนี้คือคนลาวบอกคนลาวขอว่า อ่าน้องตุ๊กตาช่วยรีวิว อ่าทายให้เบิ่งแน่ว่าเมนเผาศพอยู่ไทยเป็นแนวใดเนาะกะมาเที่ยวมาชมกันได้เด้อ <laughs> อยู่วัดอนงนะคะ <laughs> น้องเตงก็ไม่รู้จะรีวิวยังไงดี
เอาเนอะ
แต่ว่าเนื่องจากว่ามี เอฟ ซี เอ่อทางฝั่งลาวขอมานะคะได้ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นทางเข้าวัดมานะคะ ก็จะเป็นท่านมหายูนะคะ จะได้ถามท่านแล้วก็ให้ท่านตอบให้นะคะ เพราะเตงไม่รู้นะคะ รู้แค่ว่า ตรงนี้คือตรงเอ่อเผานะคะทุกคนนี้ตรงเผาจะเป็นท่อควันขึ้นนะคะ
ใช่นี่ไม่ต้อง
นี่อ่า เดี๋ยวไปเข้าไปดูกัน วันนี้มีไหมคะ
วันนี้ไม่มีนะครับถ้ามีจะมีศพอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ก็บนศาลาก็จะมีสวดศพที่เสร็จไปแล้วที่เผาไปแล้วเป็นการ
ไม่มีนะเจ้าค่ะ แล้ววันนี้มีศพไม่มีใช่ไหมคะ
ทำบุญ วันนี้ไม่มียังไม่มี
พูดมันขายของเลยอ่าเดี๋ยว
นี่ก็จะมีแปดศาลา
มีแปดศาลา
ใช่
มีแปดศาลา มัน
ไป
มันมีความหมายว่ายังไงคะแบบศาลาแรกมันคืออะไรคะ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวก็คือศพมันเยอะก็เลยต้องทำขึ้นมา
เป็นสัตว์อ๋อสร้างขึ้นมา
ใช่ใช่หลายศพใช่
อ๋อ
ศาลาหนึ่งก็จะเริ่มจากฝั่งนู้น
เยอะสุดนี่คือกี่ศพคะ
เยอะสุดก็น่าจะนี่แหละเต็มทุกศาลาก็แปดเลยก็
โอ้
อาจจะมีบ้าง
โอ
แต่บางบางวันปกติก็สามศพบ้างสองศพบ้าง
้ อ๋อ อุ้ย เยอะแท้
อ่า
นี่ให้เป็นคนที่ย่านผี
เขาไม่หลอกเหรอ
ไม่หลอก
ใช่ไม่หลอกโยมหลอกพระ
ไม่หลอกอ๋อไม่หลอก ไม่หลอก อ๋อ อ่า ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นวัด วัดอนงคารามเหมือนกันนะคะแต่ว่า
อ๋อแต่ว่าจะเป็นที่อยู่ของพระเฉยๆไม่มีศาลาไม่มีอะไร
ไม่มีไม่มีอะไร แต่ฝั่งนู้นจะเป็นที่อยู่ของพระใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ เวลา ก็คือฝั่งนี้จะเป็นทางโรงเรียนที่ฉัน แล้วก็โบสถ์วิหารจะอยู่ทางนี้หมด
ใช่
ทางนั้นก็จะเป็นที่พักนั่นเองนะคะ
ใช่
ก็อยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นจะกว้างไหมคะ มีพื้นที่ที่กว้างไหม
ก็เนี่ยพื้นที่ฝั่งซ้ายก็จะเป็นพื้นที่เฉพาะของที่พักก็ไม่กว้างมากก็ พระก็พออยู่ได้ก็แค่นั้นนั่นแหละ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวัดพิชยาตนะไปไปไปดูได้นะ
เป็นวัด เป็นวัด ไปดูได้ใช่ไหม
ใช่เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งมีสองฝั่ง เนี่ยฝั่งขวานี่ก็เป็นอีกวัดของวัดพิชยาตเลย
อ๋อ อันนี้คืออะไรนะคะศาลาแปด
เอออันนี้ศาลาสองนะมองไงเป็นเลขแปด
สอง
นี่เลขแปด
อ๋อ
เออ
อันนี้ศาลาแปดอันนี้ศาลาสอง
อืม
เข้ามาได้ใช่ไหมคะ
เข้าไปได้ไม่ได้ฝั่งนู้นเป็นศาลาสาม
อ๋อนี่ศาลาสาม แล้วเวลาสวดศพนี่คือเอาศพวางไว้ตรงไหน
เอาศพวางไว้จะมีเป็นแท่นเนี่ยนี่ไงศพเห็นไหมเนี่ยใช่
อ๋ออย่างนี้เหรอคะ อันนี้เปิดดูได้ไหม
เปิดได้
อ๋อ
เข้าเข้าไปได้เอ้ย อันนี้ก็น่าจะมีศพอยู่
อ๋อ
นี่ข้างศพก็จะมีรูป นี่รูป อ๋อฝั่งนั้นก็เป็นศาลาอันนี้ก็เป็นศาลาการประเรียน
เมื่อกี้นี่ทำไม แต่เมื่อกี้นี้พระมหาอยู่บอกว่าไม่มีศพ
อ๋อ
ก็เปิดเข้าไป
ไม่รู้ไงเพราะมันเงียบๆไงอันนี้เป็นศาลาการประเรียน
มาแล้วกัน
เอาไว้ทำแบบกิจกรรม
อ๋อ
ใช่ตักบาตรโย
อันนี้คือยังไง อันนี้คือยังไงคะอันแถวแถวนี้
เขาก็เลี้ยงเลี้ยงเพลครับแบบนี้เป็นเลี้ยงเพลบนศาลา
เลี้ยงเพลอ๋อ แล้วตรงนู้นล่ะคะ
ไหนตรงนู้นก็เป็นกุฏิพระหมดฝั่งข้างหลังศาลาสวดศพก็เป็นกุฏิพระ
อ๋อ สวดศพกันอย่างนี้เนาะ อันนี้นะตรงนี้นะคะ
ตรงนี้ก็เป็นศาลาสวดศพเหมือนกัน
อ๋อ แหม หลวงพี่เออ พระมหาก็เมื่อกี้ก็ไม่บอกเนาะว่า
<laughs> ก็ไม่ได้มาดูว่ามีศพไหม
ก็ว่ามีศพอยู่ไอ้น้องตุ๊กเองก็เปิดไปสักอย่างมั่นใจว่าจะถามว่าอันนี้คือตรงที่ไม่ศพใช่ไหมจริงๆแล้วมีศพอยู่แล้ว โอ้ยอย่าบาปเด้อสาธุ
อืม บาป โดนแน่คืนนี้ <laughs> พอพอยัง
อะไร
ถ่ายต่อแล้วใช่ไหม
อีกก็ได้ อ๋อทำไมตึกสวยจังเนาะแบบดูข้างนอกแบบสวยแบบสวยมากเลย
ข้างในสวย
ข้างในก็สวยแต่แบบดูแบบข้างนอกเหมือนแบบในเหมือนแบบในพระราชวังอย่างเงี้ย อันนี้คืออะไรคะข้างใน
อันนี้ก็เป็นที่เก็บสำนักงานของโยมที่เขาจัดการดูแลคนจัดการดูแลกิจนิมนต์ของพระอย่างเงี้ย พวกเก็บสังฆทาน
อ๋อ เก็บสังฆทานเนาะ
อ่าเก็บไตรจีวรไว้ข้างใน
อ๋อ ห้องคลังใช่ไหมเขาจะเรียกอ๋อเป็นห้องคลัง
ใช่ใช่ประมาณ
เวลาที่ฉันข้าวที่ฉันตรงไหนเจ้าคะ
อันนี้ก็แล้วแล้วแต่ว่าถ้าโยมนิมนต์ศาลาไหนเราก็ไปศาลานั้น
อ๋อมีกี่ศาลาคะ
ก็แปะศาลาสวดศพเออตรงนั้นแหละก็ตามศาลานั้นเลย
อ๋อ
ใช่ใช่คือ
แบบนี้นี่เอง อ่าอันนี้จะเป็นตรงที่เผาศพนะคะดิ ว้าย ลืมขึ้นไปดูเลยว่าไปข้างในข้างในเป็นยังไง
อ่าจริงปะเนี่ยไม่ไม่เคยขึ้นเลย
จริง ยังไม่ยังแบบไม่ได้เคยสัมผัสอันนี้แบบนี้เลย ไม่เป็นไร
ไม่รู้ว่าเขาเปิดให้ขึ้นหรือเปล่านะ เป็นประมาณ
อ๋อเป็นประมาณนี้เนาะ
เนี่ยเนี่ยอันนี้จะเป็นรถที่แบบเอาเฉพาะศพไว้ข้างบนแล้วก็จะ แห่รอบเมรุอันนั้นนะรถ
อ๋อเอามีแห่รอบเมรุด้วยเหรอ
ใช่ต้องต้องไม่ใช่เขาไม่เรียกว่าแห่เขาเรียกว่าไม่รู้อ่ะเขาเขาวนสามรอบก่อนจะเผาไง
วนสามรอบก่อนจะเผาอันนี้เป็นกันทุกวันหรือเป็นหรือเป็นพิธี
ใช่ ไม่รู้ก็เป็นปกติเขาทำอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
อย่างนี้เนาะแล้วข้างในปิดไว้เนาะล็อกไว้
ใช่สักพักพรุ่งนี้มือยื่นออกมา
ล็อกไว้นะคะ อย่าเลยนะเจ้าค่ะ อ๋อ ประดับประดาสวยเต็มสวยมากเลยวัดนี้ แล้วก็เป็นวัดที่ใหญ่มากด้วยนะคะ แล้วผู้คนก็มาทำบุญอะไรก็เยอะด้วย
อ๋อมันไม่มีศพว่าเผาไงที่นั่น
พามา ที่ลาวเหรอ
ใช่
เผาป่าช้าไง เอาไปเผาอยู่ป่าเลย
อันนั้นน่ากลัวกว่า
เนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้พระมหาทันยูฟัง ว่า ว่าน้องตุ๊กเองอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะเจ้าค่ะ เคยไปเผาศพ คนใช่ไหมแล้วก็แบบ ก็นั่งมองศพใช่ไหมล่ะ ศพถูกเผาไปก็จะแบบเผาใน พวกเอาไม้เอาไม้เอาไอ้พวกหนังยางรถเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้พวกติด
ติดไฟง่ายๆใช่ไหม
ใช่ไอ้พวกที่ติดไฟง่ายๆก็เอาไปกองกันขึ้นสูงๆแล้วก็เอาศพวางใส่วางใส่แล้วก็เขาก็จุดเผาแล้วจากนั้นก็ หลังจากที่ศพมันก็พวกไหม้อะไรมันก็จะไหม้ไปก่อนมันก็จะเหลือศพก็จะเห็นแขนกระติก
อืม อันนั้นน่ากลัวกว่าอีก
<laughs> นี่พระแล้วเนี่ยอ่าแขนจะเห็นแขนอย่างเงี้ยแบบติดขึ้นเพราะว่าเส้นมันอะไรมันจะอะไรใช่ไหมอืมแล้วบางทีก็เห็นแบบไอ้ตรงหน้าอกเนี่ยมัน
โอ้โห อ่าฮะ
เวลาศพมันโดนเผาไหม้ใช่ไหมแล้ว ศพมันโดนเผาไหม้มันก็จะเผาแบบบางที่ก็ยังไหม้บ้างไม่ไหม้บ้างเข้าใจไหมแล้วตรงเนี้ยคือมันขาดแล้วตรงคอมันขาดแล้วแล้วก็ตรงขามันก็ ขาดแล้วมันก็จะเหลือตรงอกเนี่ยแล้วมันก็จะตกจากจากไอ้ตรงกอลงมากรึก แต่นี่เห็นคนเล่าให้ฟังแต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าเห็นจริงๆอ่ะตอนนั้นคือ เห็นตอนแขนกระเดกขึ้นอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็เห็นตอนที่ไปเก็บกระดูกแต่ว่าตรงที่ยังไม่ไหม้อ่ะก็เห็นตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้แล้วก็นิ้ว
ฟันเหรอ
แล้วก็ตรงนิ้วตรงเนี้ย
ข้อมือนิ้วที่
เออก็เห็นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แสบแสบ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่เป็นโรงเรียนของเด็กๆเรียนนะคะ
ก็จะมีเนี่ยเวลาเที่ยงก็จะมีอาหารเตรียมไว้ให้เด็กแล้วก็พระฉันเพล เด็กที่มาเรียนทีก็จะได้ฉันได้ได้กิน
อ๋อ
ก็จะได้กินข้าวกัน
<laughs> ได้กินเจ้าค่ะ
นี่ก็จะเป็นโยมจัดอาหารให้พระอยู่
โยมจะอาหารทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ก็จะมีเจ้าภาพ
อ๋อ มีสี่ชั้นเนาะ ตอนนี้เป็นกับข้าวอะไรก็ ก็ไม่รู้
โอ้
กี่โมงละอยากกินข้าว
สิบเอ็ดโมงครับแต่ว่า
อืม เดี๋ยวน้องเตงก็จะกินข้าวที่นี่แหละ แล้วน้องเตงก็จะกลับนะคะทีเนี้ย ก็โอ้ยรู้สึกดีใจมากแบบได้มาเห็นอะไรแบบนี้ แล้วก็เห็นหลายๆสิ่งที่แบบยังไม่รู้ แล้วทีเนี้ยแบบ ไม่คิดว่าประเทศไทยนั้นแบบจะมีเอ่อ หลายสิ่งหลายอย่างขนาดนี้นะคะ <laughs> แล้วมันยังมีอีกเยอะเลยนะ แต่ว่าน้องเตงอะยังไม่รู้แหละ นี่ก็ ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ด้วยนะคะ ที่ติดตามอะไรด้วย
อันนี้
อันนี้คือกำลังทำอาหารให้เด็ก ให้เด็ก
ให้พาด้วย
ให้พระด้วยให้เด็กด้วยใช่ไหมคะ
ให้ทุกคนใช่
อ๋อ
เพราะปกติจะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเด็กเขาก็จะมีกิจกรรมนี่แหละทอดทอดไก่ทอดอะไรให้ให้เด็กมาทำแต่ว่า
อ๋อให้เด็ก
ใช่อยากให้เปลี่ยนบรรยากาศอะไรบ้างก็เลย
อ๋อก็คือเวลาที่มีสอนเด็กแต่ละที่จะเปลี่ยนแนวกิจกรรมไปการสอนการเรียนไป
ใช่
เพราะว่าจะไม่ให้ซ้ำกันนะคะ เด็กๆก็จะได้ความรู้หลากหลายวิธีเนาะในการใช้ชีวิตนะคะ
อย่างไดมอนด์นี่ดื้อมากใช่ไหม
เดี๋ยวตอนนี้เตียงก็จะขึ้นไปชั้นที่ ที่สามใช่ไหมคะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ ให้พาไปฉันข้าว ไปดูน้องๆทำกิจกรรมเรียนกันค่ะ
อาจารย์มาแล้ว
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างไหน
หนูได้เป็นแมงกะพรุน
อันนี้คืออะไร
อันนี้หนูให้ครูอันหนึ่งค่ะ
อันนี้ร้องไห้เหรอ
แจะแจะ
อันนี้ของใคร
มีแต่ ของครูหนูให้
ของให้ครูเหรอ ให้ครูเลยเหรอ ขอบคุณค่ะ สวยจัง
ให้
แมงกะพรุนหรือดอกไม้
ครูมานั่งทำด้วยกัน
อันนี้ทำอะไร อันนี้ อันนี้ทำอะไรวาด
ให้ระบายสีตัดแล้วก็ติดกาวก็ออกมาเป็นสัตว์น้ำ
อ๋อ
ให้เอามาประกอบร่าง
อ๋อ
นั่งด้วยกันหยุดหยุดอย่าเพิ่งนั่งนะ อย่าเพิ่งนั่ง
ไปไหนคะ อ๋อ เอาเก้าอี้ให้ เอาเก้าอี้ให้ครูด้วยอ่ะ
อะไร
เดี๋ยว ดูบรรยากาศ นี่ก็เป็นอันนี้เป็นบรรยากาศตอนประมาณเที่ยงนะคะทุกคน ที่วัดอนงคารามนะคะ วรวิหารนั่นเองค่ะ ก็จะสวยมากเลยค่ะนู่น เดี๋ยวมาดูน้องๆทำกิจกรรมกัน เป็นกิจกรรมการ น้องๆก็ให้มาด้วยนะ น้องๆเรียกครูด้วย
ครูซาลาเปาทำอะไรอ่ะ
ตั้งใจมากเลย
ทำเสร็จแล้ว
ดูตั้ง ไหนไหนดูหน่อย มันก็จะเป็นโคนะคะ
นี่ได้แล้ว อันนึง ได้มาแล้วอันหนึ่ง
วาดสีด้วย
หนวด เดี๋ยวเราให้
ทำอะไรแมงกะพรุน
อันนี้เหรอ
อ๋อ
ให้วาดรูปแล้วก็ระ
นี่เปลี่ยนผมให้แล้ว ไหนดูผมดิ น่ารักเลย น่ารักแล้วอะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะคะ ระฆังใหญ่มาก ตรงนั้นก็จะเป็นวัด อันนั้นก็จะเป็นของวัดอนงคารามเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอยู่คนละฝั่ง ตรงนั้นก็จะเป็นกุฏิที่พักของพระเณรนั่นเองค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นการการทำนั่นนู่นนี่ต่างๆ มาเรียนที่นี่กี่ปีแล้ว
เพิ่งมาสมัครเรียน
อะไรนะคะ
สมัครเรียนก่อนหน้านั้น
หน้านั้นประมาณกี่เดือนหน้านั้น
เพิ่งจะสมัคร เอ่อหลายวันแล้ว
ไปวันแล้ว โอเคค่ะ
คิดถึง
ชื่ออะไรนะคะ น้องชื่ออะไรนะ เฟส น้องเฟส เฟส เดี๋ยวครูเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตก่อนนะ โอเค ที่ข้างล่าง เดี๋ยว เอาไว้เจอกันตอนกินข้าว โอเคค่ะ บ๊ายบาย บาย อีอืมหิวข้าวยัง หิวข้าวยัง
น้ำสิน
ไหนหาออมสิน ออมสินอยู่ไหน
น้ำสินอยู่ข้างล่างตรงนี้อ่ะ
อืม ข้างล่างหมาใช่ไหมอ๋ออ๋อไอตัวที่เห่าอยู่ใช่ไหม อ๋อ ชอบเล่นกับออมสินเหรอ
อืม
อ๋อ
ถ้ามันไม่รู้จักมันจะเห่าแล้วมันจะกัด
ถ้ามันไม่รู้จักมันจะเห่าใช่ไหม
จะกัดเลย
อ๋อ โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ ก็พักทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็น้องเตงก็จะไปทานรับประทานอาหารนะคะ ทุกคนก็เป็นอาหารฟรีหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอาหารอะไรบ้างนะคะ และน้องๆก็ต้องต่อแถวกันด้วยค่ะ